กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวอำพรวุฒิโก ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดกกตาลศรีมารัตน์วิทยา ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษค่ะ ขอนำเสนอสภาพบริบทของโรงเรียนดังนี้ค่ะ โรงเรียนวัดกกตาลศรีมารัตน์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเจ็ดทับสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลสัมปทวน อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสี่ ท่านดังนี้ค่ะ ผู้อำนวยการ หนึ่ง ท่าน ข้าราชการครู สิบ ท่าน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง ท่าน ครูธุรการ หนึ่ง ท่าน และก็นักการ หนึ่ง ท่านค่ะ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนค่ะ แบ่งเป็นชาย ห้าสิบ คน และหญิง หกสิบเอ็ด คนค่ะ ระดับชั้นที่เปิดสอนคือระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ โดยในปีการศึกษานี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับชั้นป หนึ่ง ป สาม ป สี่ ป ห้า และ ป หก ค่ะ และรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ค่ะ จากการร่วม พี แอล ซี กับคณะครูในโรงเรียนนะคะ และจากการสัมภาษณ์ผู้เรียน พบสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษหลักๆ สาม ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้เรียนขาดความสนใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัว สอง ผู้เรียนไม่รู้ความหมายของคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ และ สาม ผู้เรียนไม่กล้าอ่านออกเสียงคำศัพท์ระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่ากลัวอ่านผิด จากการที่ดิฉันได้ศึกษาเทคนิคกระบวนการต่างๆนะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ดิฉันพบว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning ร่วมกับรูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี สามารถใช้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษของผู้เรียนได้ค่ะ โดยรูปแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่ดิฉันนำมาใช้ในที่นี้ก็คือเป็นกิจกรรมเดี่ยวแล้วก็กิจกรรมกลุ่มโดยใช้บัตรคำค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนมีบทบาทและมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ให้มากที่สุดค่ะ แล้วก็การใช้เกมจับคู่จาก Wordwall นะคะ แล้วก็การใช้ใบงานค่ะ ส่วนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี นะคะ จะแบ่งกระบวนการจัดการเรียนรู้เป็น ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ Warm up Presentation Practice Production และ Wrap up ค่ะ โดยดิฉันได้นำกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับรูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี มาใช้ในการจัดทำเป็นแผนการเรียนรู้เรื่อง Weather and Season ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ โดยมีจุดมุ่งหมาย สาม ด้านดังนี้ค่ะ ด้านความรู้นะคะ ผู้เรียนสามารถจับคู่คำศัพท์ สภาพอากาศกับรูปภาพได้ค่ะ ด้านทักษะกระบวนการนะคะ ผู้เรียนสามารถเขียนประโยคเกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละฤดูได้ และด้านเจตคติค่ะ ผู้เรียนสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผลเกี่ยวกับสภาพอากาศในแต่ละฤดูได้ค่ะ สำหรับกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับรูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี นะคะ จะขอไล่ลำดับ ห้า ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นแรกนะคะ ขั้น Warm Up ผู้เรียนจะได้เชื่อมโยงความรู้เดิมกับการเรียนรู้ใหม่นะคะ โดยคำถามของครูผู้สอนค่ะ โดยผู้สอนจะตั้งคำถามว่า How many seasons in Western country ค่ะ และผู้เรียนก็จะตอบว่า four season นะคะ หลังจากนั้นผู้เรียนก็จะแข่งกัน สอง กลุ่มนะคะ เรียงบัตรตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูตามที่ผู้สอนกำหนดใน PowerPoint ค่ะ ลำดับขั้นที่สองนะคะ ขั้น Presentation นะคะ ผู้เรียนเนี่ยจะได้เข้าถึงสิ่งที่เรียนนะคะ ผ่านการนำเสนอจาก PowerPoint ของครูผู้สอนนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์สภาพอากาศนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นผู้เรียนจะได้รับการกระตุ้น และก็เกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้นะคะ จากเกมใน Word Wall นะคะ จากการทำใบงาน แล้วก็จากโปรแกรมสุ่มเรียกสุ่มเรียกชื่อ Wheel of Name เพื่อออกมานำเสนอคำตอบในใบงานค่ะ ขั้นที่สาม ขั้น Practice นะคะ ผู้เรียนเนี่ยจะได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญนะคะ ผ่านการร่วมใบ้คำเกี่ยวกับสภาพอากาศให้กับเพื่อนๆตัวแทนที่ออกมานะคะ โดยเมื่อผู้เรียนใบ้คำสภาพอากาศนั้นได้แล้ว ผู้เรียนก็จะเลือกหยิบคำศัพท์หนึ่งฤดูนะคะ ที่สัมพันธ์กับสภาพอากาศที่ตนเองใบ้ได้ถูกต้องค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ผู้เรียนก็จะได้รับการเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสมนะคะ ผ่านการเลือกคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ติดบนบอร์ดให้ตรงกับฤดูที่กำหนดค่ะ และหลังจากนั้นก็จะฝึกนำบัตรคำศัพท์และประโยคมาเรียงต่อกัน ให้สภาพอากาศกับฤดูสัมพันธ์กันค่ะ ขั้นที่ สี่ ขั้น Production นะคะ ผู้เรียนจะได้จัดกลุ่มคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศให้ตรงกับฤดูบนบอร์ดนะคะ ก็จะเป็นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้ใหม่จากการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ หลังจากนั้นผู้เรียนก็จะมีการเรียนรู้แบบนำตนเองนะคะ ผ่านการทำใบงาน Weather and Season ค่ะ และขั้นสุดท้ายขั้นที่ ห้า นะคะ ขั้น Wrap Up นะคะ ผู้เรียนจะได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้นะคะ ผ่านการสังเกตการทำใบงานรายบุคคลของผู้เรียนจากครูผู้สอนค่ะ และก็หลังจากนั้นผู้เรียนก็จะได้ออกมานำเสนองานเขียนของตนเองหนึ่งฤดูนะคะ และให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยประเมินผลการเรียนรู้เพื่อเป็นการสะท้อนกลับ และปรับปรุงการเรียนรู้ของผู้เรียนต่อไปค่ะ แบบประเมินแล้วก็สื่อการเรียนรู้ที่ใช้นะคะ ในด้านความรู้เนี่ยเราจะใช้ใบงาน Weather แล้วก็แบบประเมินด้านความรู้ค่ะ สื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในด้านความรู้ก็จะมี PowerPoint เรื่อง Weather นะคะ ประกอบด้วยคำศัพท์เกี่ยวกับ Weather ทั้งหมด แปด คำค่ะ แล้วก็ใช้ Word Wall Game ใบงานนะคะ Weather แล้วก็ Wheel of Name นะคะ ในการสุ่มเรียกชื่อผู้เรียนออกมานำมาเฉลยใบงาน Weather นั่นเองค่ะ ด้านทักษะกระบวนการนะคะ แบบประเมินที่ใช้ก็จะเป็นแบบประเมินทักษะกระบวนการนะคะ และก็แบบประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนค่ะ สื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในด้านทักษะกระบวนการก็จะมีบัตรคำศัพท์นะคะ แล้วก็บัตร PowerPoint อ่ะ แล้วก็ PowerPoint ประกอบการเรียนรู้ของผู้เรียนค่ะ สำหรับด้านเจตคตินะคะ แบบประเมินที่ใช้ก็จะเป็นแบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ด้านเจตคติค่ะ แล้วก็แบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนค่ะ สำหรับสื่อการเรียนรู้ที่ใช้ในด้านเจตคติก็จะมี PowerPoint ประกอบการสอนนะคะ ที่ผู้สอนเป็นผู้จัดทำขึ้น และก็บัตรคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูทั้งสี่ฤดูนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะคะ ดิฉันพบว่ากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยร่วมกับรูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี นะคะ สามารถนำมาใช้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษของผู้เรียนได้ค่ะ โดยกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จะส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างมีความสุขค่ะ และก็รูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี ในขั้นการสอนเนี่ยนะคะ จะช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ